แข็งใจนอนเล่นไปไหน
หนูจะถ่ายพ่อแม่หนู
มันใหญ่ดีหิน
ตอนพ่อแม่หนูตายหนูจะได้ดูได้เพราะหนูรัก
แข็งใจนอนเล่นไปไหน
หนูจะถ่ายพ่อแม่หนู
มันใหญ่ดีหิน
ตอนพ่อแม่หนูตายหนูจะได้ดูได้ เพราะหนูรักพ่อแม่
อย่าเล่น อันนี้วันนี้เขาใส่ชุดอะไรกัน
นักเรียน
แล้วหนูใส่ คนเดียวในห้องเลยเหรอ
แต่ครูไม่ด่านะหนูบอกครูว่าแม่หนูใจย้ายแม่หนูใจย้าย หนูบอกครูว่าแม่หนูใจย้าย
ทำไมอ่ะ
แม่หนูใจง่ายมากหนูบอกครูเลย ฟ้องครูเลย เดี๋ยวพิมพ์ถามว่า ทำไมใส่ชุดนี้มาหนูก็บอกว่าแม่ฉันความจำไม่ดีแม่ฉันความจำไม่ดี
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม
พรุ่งนี้ชุดนักเรียนครูหญิงบอก
อ๋อ
ครูหญิงบอกหนูกับก้า
บอกหนูกับก้า เอ้า
กินน้ำไหม
ไม่กิน
บอกว่าต้องใจเย็น
ใจเย็นได้ไงดูรถสิเนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวซ่อมเอาได้ เอา
เนี่ยดูสิเนี่ยรถเป็นสีอะไร
เขียว เขียวสี
เนี่ยนี่
เขียวสวยไงเป็นสีเขียวสวยไม่เป็นไงเอาไว้แบบนี้ไงมันสีเขียวสวยสวยแล้ว
อย่าเล่นมันสวยอะไร
สีเขียวมันสวยเขียวแบบนี้มันสวย
อย่าเล่น
กินน้ำไหม
กิน
บอกว่าต้องใจเย็น
ใจเย็นได้ไงดูรถสิเนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวซ่อมเอาได้ซ่อมเอาได้ เขียวสวยไงเป็นสีเขียวสวยไม่เป็นไงเอาไว้แบบนี้ไงมันสีเขียวสวยสวยแล้ว แม่หนูใจร้ายแม่ฉันความจำไม่ดีเพราะหนูรักพ่อแม่
อย่าเล่น
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า